สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนมา vlog นะคะ เกี่ยวกับวันรับปริญญานะคะ หรือว่าการซ้อมบูมรุ่นพี่นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะคะ ที่เรามาซ้อมเนาะ
ใครที่รู้สึกว่าเสียงตัวเองยังไม่ไหวให้ไปซื้อลูกอมมาอม เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามา
นี่คือหลังสภาพซ้อมเสร็จนะคะ ทุกคนก็คือเหงื่อท่วมเลยค่ะทุกคน และนี่นะคะเราก็ซ้อมเสร็จแล้วค่ะ เรากำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะคะทุกคน นี่ก็คือการซ้อมบูมวันที่สามนะคะ ซึ่งพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันจริงแล้ววันนี้ก็เลยจะมาเร็วหน่อยนะคะทุกคน นี่ก็มาถึงวันจริงแล้วนะคะทุกคน วันนี้จะเป็นวันที่เราจะได้บูมรุ่นพี่จริงๆแล้วค่ะ นี่นะคะบรรยากาศของคณะบริหารศาสตร์ของเราค่ะทุกคน อันนี้ก็จะมาแวะซื้อของเติมพลังก่อนนะคะ คือแบบญาติญาติมากันเยอะมากๆเลยนะคะวันนี้ นี่นะคะก็เป็นของสาขาการตลาดของเรานะคะทุกคน คือเป็นสีส้มนะคะ สวยมากๆ
แล้วก็กำลังจะกิน อร่อยเหลือเกินในเวลาเร่งรีบ ขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคน
นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ญาติญาติพากันมาถ่ายรูปกับพี่ๆบัณฑิตนะคะทุกคน สำหรับวันนี้เราก็บูมเสร็จแล้วนะคะ อาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรมาให้ดูมากนะคะทุกคน ก็จบแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย